ขณะนี้ทุกท่านอยู่กับผมแล้วนะครับ ที่โรงฟัก ลูกเป็ดพันไข่นะครับ เรามีปริมาณ ลูกเป็ดไข่ออกจำหน่ายสู่ตลาดนะครับ ต่อรอบสัปดาห์หนึ่ง เป็นหมื่นตัวครับ ให้ดูจาก จำนวนตู้ฟักนะครับ นี่ครับ นี่คือไข่เชื้อ ที่กำลังจะแตกเป็นตัวในไม่ช้าอีก1 สัปดาห์ นะครับ สำหรับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อเรามา ด่วนๆเลยครับ ที่เบอร์โทร 081 773 6050 ครับ นี่ก็คือไข่เชื้อที่เราเตรียมไว้สำหรับฟักนะครับ ด้านซ้ายเป็นกรงอนุบาลลูกเป็ดนะครับ ด้านหลัง ก็กำลังคัดแยกลูกเป็ด นะครับ แล้วก็คัดแยกไข่ ออกจำหน่ายสู่ตลาดนะครับ เรามีพ่อแม่พันธุ์ 50,000 ตัวครับตอนนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่อลูกเป็ดไข่ไปเลี้ยงนะครับ ติดต่อเรามาให้ไวนะครับด่วนๆเลยครับ